ขี้โต๊ะนี่สิแปลว่าหยังนะคะ ภาษาไทย เมยทาละนะคะ คือแปลความหมายว่า สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาเรียนรู้ภาษาภูไทกันดีกว่าค่ะทุกคน EP นี้ก็จะใกล้ 80 แล้วนะ 70 กว่าๆ แล้วนะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้อีหล่าแหน่เด้อนะคะ มื้อนี้เฮาก็มาเป็นประโยคละกันนะคะ เป็นประโยค เดี๋ยวบ่รู้ว่าจะมาสามหรือสี่ประโยคนะ ให้พี่ FC ถ้าติดตามเนาะ เดี๋ยวเฮามาเริ่มประโยคแรกกันเลยบ่คะ นะคะ ประโยคแรกเลยนะคะ ประโยคแรกก็คือคำว่า เฮ็ดเผออยู่ อีหล่าเคยเว้าไปแล้วนะคะว่าเฮ็ดเผออยู่นะคะ เฮ็ดเผออยู่ภาษาภูไท แล้วภาษาไทยสิแปลว่าหยัง FC ลองเดาเบิ่งดู ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อกนะคะ เฮ็ดเผออยู่นี่ ถ้าแปลเป็นไทยก็จะแปลว่าถามว่าทำอะไรอยู่นะคะทุกคน เอ้า อีแม่เฮ็ดเผออยู่ เฮ็ดเผออยู่กับเอ็ดเผออยู่กะถามเป็นความหมายเดียวกันนะคะทุกคน แล้วแต่ผู้ใดถนัดสิใช้คำว่าเอ็ดหรือว่าเฮ็ดนะคะทุกคน นี่แล้วแต่เลย เอ็ดเผออยู่หรือว่าเฮ็ดเผออยู่ก็ได้คือกันนะคะ อ่ะ มาประโยคที่สองกันเลย เมยทาแล้ว เมยทาแล้วเด้อ เฮ็ดเผออยู่ ต่อประโยคกันนะคะ เมยทาแล้วนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะแปลว่าเหนื่อยรอแล้วนะคะ ก็คือรอนานแล้วนะ หรือว่ารอจนเหนื่อยแล้วนะคะ ก็คือถ้าภาษาภูไทก็จะเป็นเมยทาละนะคะ คือแปลความหมายว่ารอนานแล้วนะคะ มาคำที่สามกันเลยค่ะ คำที่สาม เอ้ย ประโยคที่สามนะคะ ก็คือคำว่า ปะไปเทว ไปเทว ไปเทวนะคะ ปะไปเทวนี่นะคะ ถ้าแปลเป็นไทยเนาะ ก็จะแปลว่าไปเที่ยวกันนะคะ แบบคือจั่งชวนไปเที่ยวนะคะ ก็ชวนไปเที่ยวประมาณนี้เนาะ ก็คือปะไปเทวนะคะ คำที่สี่นะคะ คือคำว่า ขี้โต๊ะ เคยได้ยินบ่คะ ชวนไปเที่ยวแม่นบ่ อย่าขี้โต๊ะกันเด้อ FC ลองเดาเบิ่งคำว่าขี้โต๊ะนี่สิแปลว่าหยังนะคะ ภาษาไทย ขี้โต๊ะ ขี้โต๊ะอีหล่าบ่ จั่งซี้นะคะทุกคน ขี้โต๊ะนะคะ ก็คือ ขี้โต๊ะนะคะ ก็คือแปลว่าโกหก ขี้โต๊ะคือแปลว่าโกหกนะคะทุกคน นะคะ มื้อนี้มาสี่คำสั้นๆ นะคะ FC ว่าสั้นตรงไหนนะ มาคำแรกกันเลย คำแรกคือคำว่า เฮ็ดเผออยู่ เฮ็ดเผออยู่แปลว่าทำอะไรอยู่ คำที่สองคือคำว่า เมยทาละ เมยทาละนี่ก็คือแปลว่า รอนานแล้วนะคะ ประโยคที่สามนะคะ ประโยคว่า ปะไปเทว ก็คือไปเที่ยวกันไหม ไหม ไหม คือแปลว่าไปเที่ยวกันไหมนะคะทุกคน อ่ะ คำที่สี่นะคะ คำว่าขี้โต๊ะนะคะ ขี้โต๊ะก็คือแปลว่าโกหกนะคะ อ่ะ สมมุติถ้าจะต่อประโยคกันก็คือจะเว้าว่า เฮ็ดเผออยู่ อีหล่านี่เมยทาละ ปะไปเที่ยวนำกัน อีหล่ามีขี้โต๊ะดอก นี้นะคะ บ่เฉลยพร้อมว่าประโยคเมื่อกี้นี้เว้าว่าหยัง FC ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ว่าอีหล่าว่าประโยคนี้นี่แปลว่าหยังแน่นะคะทุกคน อ่ะ คลิปนี้เดี๋ยวอีหล่าขอตัวแล้วเด้อ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปเด้อค่ะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย